นมัตถุ นมัตถุรัตนตยสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ขออนุญาตพระเถระ ในอันที่จะกล่าวธรรมใน ภาคเย็นวันนี้เจริญพรญาติโยมสาธุชน ผู้ ใฝ่ บุญใฝ่กุศลทุกคนทุกท่าน ก็เป็นปกติ ในช่วงวันพระไม่ว่าจะเป็นวัน8ค่ำทั้งข้างขึ้นข้างแรม แล้วก็วัน15ค่ำในข่าวที่เดือนเป็นเดือนคู่ ถ้าว่าเป็นเดือนขี้ ก็จะเป็นแรม14ค่ำวันนี้เป็นแรม14ค่ำ คนโบราณเรียกว่าวันดับ ใช่ไหมโยม วันดับ ดับหมายถึงว่าเดือนดับ นะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นข้างขึ้น มีวันดับ กับวันข้างขึ้น นี่เป็นการนับแบบจันทรคติซึ่งปีนี้ก็พิเศษ8 2 หน8 2 หนเนี่ย รู้สึก4 ปีใช่ไหมจะมีอยู่ครั้งหนึ่ง นี่ก็เป็นเกี่ยวเรื่องของการ นับวัน ที่โบราณ ก็มีการ กำหนดนับ ก็เกี่ยวกับความเป็นไปของเวลา แล้วก็เกี่ยวกับความเป็นไปของ อายุสังขารของสัตว์ด้วย วันนี้ก็จะนำพระสูตรที่ปรากฏอยู่ใน วิมานวัตถุ พูดเกี่ยวกับเรื่องของ วิมาน ถ้าพูดถึงวิมานก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเทวดา หรือของพรหมโดยมากตั้งแต่ เทวดาชั้นจาตุมาราชิกา ดาวดึงส์เป็นต้นไป ในวิมานวัตถุ ท่านก็จะแสดงเกี่ยวกับเรื่องของบุญ คนที่ทำบุญเป็น แบบอย่างเป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นอานิสงส์ ของการขวนขวายบุญถามว่าส่วนเป็นเปตวัตถุ เกี่ยวกับเรื่องของเปรตอันนี้ก็ จะเป็นการทำบาป บางทีก็ปะปนกัน ทั้งบุญแล้วก็บาปอย่างเช่นนายพราน ไปล่าเนื้อในช่วงกลางวัน ก็ไม่สามารถที่จะรักษาศีลได้ก็รักษาศีลกลางคืน กลับมาก็มาสมาทานศีลตั้งใจจะรักษา เวลาบุญให้ผลก็ไปเกิดเป็นอะไร บุญกับบาปไปเกิดเป็นเวมานิกเปรตในช่วงกลางวันก็ประสบพบเจอกับความทุกข์ความเดือดร้อนกลางคืนก็อยู่สุขสบาย เหมือนกับเทพธิดา มันก็เทพบุตรนี่ก็มันก็คะเขา ปนกันไป ก็ตัวเองนั่นแหละทำเอาไว้แต่ก็ยังดีกว่าที่จะไม่รักษาเลย บางคนก็ไม่ได้รักษาอะไรเลยนะ ศีลก็ไม่รักษากุศลอื่นใดก็ ไม่เจริญเพราะไม่ได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ บุญ หรือว่าเรื่องของบาปทั้งๆที่มันก็มี ลักษณะ อยู่จริงบาปก็มีอยู่จริงโดยสภาพ บุญก็มีอยู่จริงโดยสภาพแล้วเขาก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ สำหรับบุคคลผู้เป็นปุถุชนพระโสดาสกทา แล้วก็อนาคามีใจก็จะเป็น บุญเป็นบาป ถึงแม้ว่าจะเป็นจิตประเภทอื่นบ้าง เป็นวิบากบ้างเป็นกิริยาบ้าง แต่ที่ปรากฏชัดที่เห็นได้ชัดก็ ความรู้สึกที่เป็นบุญกับความรู้สึกที่เป็น บาปนั่นแหละ ก็จะเป็นไปใน ขันธสันดานของ สัตว์ก็ซึ่งก็เป็นข้อกำหนดของเขา เรียกว่าเป็นนิยามเขาเป็นในลักษณะแบบนี้ กุศลบุญ อกุศลให้ผลเป็นความทุกข์ กุศลให้ผลเป็นความสุข ไม่ได้มีใครไปสร้าง เขาขึ้นมา มันเป็นกฎ ธรรมดาของเขาเหมือนกับลักษณะของไฟที่มีลักษณะร้อน ลักษณะที่เผาไหม้ไฟนั้นก็ไม่ได้มีใครไปสร้างลักษณะแบบนี้ขึ้นมาธรรมชาติ ของเขาเป็นอย่างนี้เอง ในวิมานวัตถุในเรื่องนี้ชื่อว่ากัจฉิกทายิกาวิมาน เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นใน สมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประชวร เป็นโรคลม ที่บริเวณ ท้องอยู่ใช้คำว่านาภี สะดือนั่นแหละแต่จริงก็คือในท้อง นะพระองค์ก็ตรัสเรียกท่านพระอานนท์แล้วก็สั่งว่าอานนท์ เธอจงไปเที่ยวบิณฑบาตนำน้ำข้าวมาเพื่อทำยาแก่เรา น้ำข้าว เป็นยาแต่ว่า มันเป็นอาหารนะจริงๆน้ำข้าวงั้นเวลาฉันก็ต้องฉัน ในการแม้แต่ถือศีลแปดโยมก็ ต้องกินในการน้ำข้าวถึงจะเป็นน้ำนะพวกธัญชาติพวกถั่วต่างๆแล้วก็พวกมหาผล ผลไม้ใหญ่ศีลแปด นะก็พึง สังวรระวังแต่ถ้าว่าไม่เคยได้ฟังเนี่ย รักษาศีล ก็เหลือแต่ชุดนะโยม จริงๆศีลก็ไม่ได้มีอยู่ เพราะอาศัยชุดอยู่ที่ความตั้งใจของผู้รักษาแล้วก็ความเข้าใจด้วย พอไปบางที่ก็น้ำที่เป็นน้ำปานะข้าวโพดปั่นโยมเป็นไงข้าวโพดปั่น ฟักทองปั่นเผือกปั่นเนี่ยนะ ถ้าใส่กะทิลงไปมันก็จะเหมือนกับ น้ำกะทิฟักทอง จะเป็นในลักษณะแบบนั้นถั่วเขียว ก็จะเป็นน้ำปานะบางที่หนักกว่านั้นอีกไอศครีม น้ำปานะไอศครีมโยมรสกะทิ ข้าวเหนียวอยู่ข้างล่างด้วยถั่วด้วยมันจะเป็นน้ำปานะได้ยังไง ก็เป็นอาหารนั่นแหละ อันนี้ก็เพราะว่า ไม่เข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องของน้ำปานะเมื่อไม่เข้าใจก็ไม่สามารถที่จะรักษาศีลได้เพราะวิการโภชนาก็รักษาไม่ได้ ก็เหลือแต่รูปแบบ ก็คือชุดขาว ได้ไปอยู่ที่วัด ก็ชื่อว่าเป็นผู้รักษาศีล อันนี้ก็ไม่ใช่นะก็ต้องมีความ เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของศีลนะพอสมควรว่าศีล มีลักษณะอย่างไรแต่ละข้อ มีองค์ประกอบอะไรบ้าง เมื่อทำความเข้าใจเราก็สามารถที่จะ รักษา ศีลได้แต่ว่าศีลทุกข้อก็จะเป็นปัจจัยห้าม เกี่ยวเรื่องของกามคุณนั่นแหละโยม ศีลแปดเนี่ยก็เกี่ยวเรื่องของกามคุณเพราะว่ากามคุณเนี่ย รูปเสียงกลิ่นรสมันจะเป็นปัจจัยแก่ กิเลส คนที่สมาทานศีลแปด ก็ เป็นการดำริออกจากกามชั่วคราวก็เรียกว่าเนกขัมมะตั้งแต่8ขึ้นไปเนกขัมมะแต่ว่าในสมัยก่อน ถ้าเป็นศีลอุโบสถเนี่ย ก็เกี่ยวเรื่องการงดเว้นอาหารนะ เพราะศีลแปดอุโบสถที่มีอยู่ที่เรารักษาอยู่จะมีเฉพาะใน สมัยพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นเท่านั้น แต่สมัยก่อนที่เขารักษา ในชาดกแม้แต่โพธิสัตว์รักษาเองก็จะเป็น ศีลอุโบสถแต่ว่าเกี่ยวเรื่องของการงดเว้น การบริโภคอาหารในเวลาวิกาล จะมีข้อนี้ พระองค์ก็สั่งให้พระอานนท์เนี่ยไปนำ บิณฑบาตนะเพื่อที่จะนำ น้ำข้าวนะซึ่งเป็นยาอยู่บางทีน้ำข้าวร้อนๆเนี่ยสำหรับ บุคคลที่เป็นโรคลมนะสามารถที่จะช่วยได้ อันนี้คือถ้าเราศึกษาเราก็จะมีวิธีการบอกยารักษาด้วยโยม ท่านพระอานนท์ก็ทูล รับ พระดำรัสว่าพุทธเจ้าค่ะแล้วก็ถือบาตรที่ท้าวมหาราช ถวาย หมายถึงว่าบาตรของพุทธเจ้านะ พระอานนท์นำบาตรพุทธเจ้าไป ท้าวมหาราชทั้งสี่ ได้ถวายในคราวที่พระองค์ได้ ออกบวช นะ โดยที่อธิษฐานเนี่ยให้เป็นลูกเดียวกันโยมถวายสี่แล้วอธิษฐานว่าเป็นหนึ่งนะ อันนี้คือบาตรของ พระพุทธเจ้า ยืนอยู่ที่ประตูนิเวศของหมอผู้เป็นอุปถากของตน ภรรยาของหมอเห็นท่านก็ออกไปต้อนรับ แล้วก็ไหว้รับบาตรพลางถามพระเถระว่า ต้องการยาอะไรเจ้าค่ะ รู้โยม หมอที่อุปถากก็เป็นบุคคลที่ ปรณาไว้นั่นแหละนะเมื่อไปยืนไปปรากฏตัวเห็นเขาก็รู้ทันทีว่าเขามาเพื่อต้องการอะไร เมื่อไปยืนที่ร้านขายยา เขาก็รู้นะ ว่าต้องการยาใช่ไหมโยมไม่ได้ถามว่าต้องการเป๊ปซี่โค้กอะไรหรอกเพราะมันไม่มี นะ เขาก็รู้แหละ เล่ากันว่าภรรยาของหมอนั้นเป็นคนมีปัญญาสังเกตรู้ว่าเมื่อจะประกอบยาพระเถระ จึงมาที่นี้ไม่ใช่มาเพื่อภิกษาถือบาตรไปนั่นแหละ แต่ว่าบาตรเนี่ยสามารถ ใช้รับเภสัชก็ได้อาหารก็ได้ วัตถุอื่นใด ก็ได้ และเมื่อพระเถระบอกว่า ต้องการน้ำข้าว นางก็คิดว่านี้ไม่ใช่ยาสำหรับพระผู้เป็นเจ้าของเรา บาตรนี้ก็เป็นบาตรของพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยแท้ จำบาตรได้อยู่ ดูเลยว่าพระอานนท์เนี่ยมาบิณฑบาตเภสัชคือน้ำข้าว ไม่ใช่ต้องการที่จะนำไปฉันเอง พอเห็นบาตรแล้วเป็นบาตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำบริขารได้ เอาล่ะเราจะจัดน้ำข้าวอันเหมาะแก่พระโลกนาถ อันนี้เป็นชื่อของพระพุทธเจ้าโลกนาถาแปลว่า พระผู้เป็นที่พึ่งของโลก พร้อมกับเทวโลกนะคำว่าโลกนี้หมายถึง สัตว์ทั้งหลายนั่นแหละ นะพระองค์เป็นที่พึ่งของ สัตว์ทั้งหลายโดยที่ ประกาศสัจธรรมอริยสัจสี่ เพื่อที่จะให้สัตว์ทั้งหลายเข้าถึงความเป็นจริงของ ชีวิต นางก็ดีใจเกิดความเลื่อมใสมากจึงปรุงยาคูข้าวต้ม ด้วยพุทราถั่วพลูใส่เต็มบาตร ไม่ใช่เฉพาะน้ำข้าวอย่างเดียวจริงๆน้ำข้าวอย่างเดียวนี้ก็สามารถที่จะบำบัดโรคภัยไข้เจ็บของพระพุทธเจ้าแต่ว่า เนื่องจากนางเป็นคนที่มีปัญญา แล้วก็จัดโภชนะอย่างอื่นเป็นบริวารของยาคูนั้นแล้วก็ส่งไปถวาย พอพระผู้มีพระภาคเจ้าเสวยยาคูนั้นเท่านั้นอาพาธก็สงบระงับเห็นไหมโยมโรคลมเนี่ยนะ ข้าวต้ม ร้อนๆนี่แหละอุ่นๆ สามารถที่จะบรรเทาโรคลมนี้ได้ เหมือนอย่างที่พระเถระรูปหนึ่งนะท่านเป็นพระอรหันต์ก็ไปบิณฑบาตกับภิกษุหนุ่ม ซึ่งภิกษุหนุ่มเป็นพระโสดาบัน ท่านไปบิณฑบาตบ้านหลังแรกเนี่ยเขาถวายข้าวต้ม ร้อนๆท่านเป็นโรคลมนะ พอท่านได้มาท่านก็เห็นว่า ข้าวต้มเนี่ยมันสามารถที่จะบำบัดโรคของท่านได้ ก็ไปเจอขอนไม้ แล้วก็ไปนั่ง บนขอนไม้โยมยกบาตรแล้วก็ดื่ม ข้าวต้ม นั่งยองๆอ่ะ ก็ฉันตรงนั้นแหละ พระหนุ่มตามหลังมาพระเถระเนี่ย ก็ทำให้เหมาะสมอ่ะเหมือนกับว่าพอได้ปุ๊บก็ฉันปั๊บ สำนวนบ้านเราคือตะกะว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าท่านเป็นพระอรหันต์นะคือ พอเห็นกิริยางี้ รู้ไม่ได้อยู่คุณธรรมของท่านมีอยู่แล้วก็ท่านก็คิดไม่ได้คิดว่า ต้องการฉันด้วยความอยากความหิวหรอกแต่ว่าเห็นว่า มันสามารถที่จะช่วยระงับโรคได้ แต่ว่าเนื่องจากท่านเป็นพระอรหันต์ท่านก็รู้ท่านก็เลยถามว่าคุณ ได้คุณธรรมอะไรบวชมาเนี่ยภิกษุหนุ่มก็บอกว่าได้ พระโสดาบันดังนั้นคุณไม่ต้อง ปรารภเพิ่มเติมหรอกเพราะว่าคุณได้ว่าร้ายพระอริยะเขาเรียกอริยูปวาทะนะ ว่าร้ายพระอรหันต์ขณะเป็นพระโสดาบันก็ไม่สามารถที่จะปรารภคุณธรรมที่สูงคือพระสกทาคามีพระอนาคามีหรือความเป็นพระอรหันต์ได้ นะไปตำหนิ ด้วยจิต ขุ่นเคืองเรื่องหน้าของโทสะ นั้นในนั้นก็เห็นเกี่ยวกับเรื่องของ ข้าวยาคูเหมือนกัน พระพุทธเจ้านี่ก็ป่วยเป็นโรคลมก็ข้าวยาคูเหมือนกัน ต่อมานางก็ตายไปบังเกิดในภพดาวดึงส์ก็นานนะโยมนะไม่ใช่ว่าทำบุญเสร็จแล้วก็ตายปั๊บนะ ไม่ใช่อย่างนั้นท่านก็เล่ารวบรัดอยู่มาอยู่ไปก็ตายก็ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่ได้อยู่แบบถาวรมั่นคงอะไรหรอก นะท่านจึงเรียกว่าวัฏฏะสงสารนะอัตภาพร่างกายของเรานี่แหละ ท่องเที่ยวเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้าง สัตว์นรกบ้างเปรตบ้างอสุรกายบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้างนี่ก็แล้วแต่ บุญและบาปนะที่ตนเองทำแต่ว่าใครมีปัญญา เจริญวิปัสสนาสำเร็จเป็นพระอรหันต์บุคคลนั้นก็ รอดพ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารก็ถึงความ สวัสดีไป คนที่ยังมีกิเลสอยู่ก็ ท่องเที่ยวกันไปเดี๋ยวก็ พบนู้นเดี๋ยวก็มาพบนี้ก็เวียนกันอยู่ในลักษณะแบบนี้นั่นแหละเวียนกันไปเวียนกันมาเจอกันจนจำหน้ากันไม่ได้กันแล้วกันเนี่ย ท่านเลยบอกว่าคนที่ไม่เคยเป็นสามีภรรยากันไม่มีในสังสารวัฏไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องกันไม่มี เกิดเวียนว่ายตายเกิดมันพัวพันกันอยู่ในลักษณะแบบนี้ เกี่ยวข้องกันในฐานะต่างๆนานนักหนา เมื่อนางตายก็ไปเกิดในภพดาวดึงส์เสวยทิพยสมบัติยิ่งใหญ่บันเทิงอยู่ พระมหาโมคคัลลานะ ท่านมีปกติที่จะไปเยี่ยม ไปดูโยม ผลของบุญ ขึ้นไปบนเทวโลก ถ้าจะไปดูผลของบาปท่านจะไปนรกนะ แล้วก็จะไปนำเรื่องราว เกี่ยวเรื่องของสัตว์นรกที่ไปสอบถามพูดง่ายๆคือไปสัมภาษณ์โยมไปสัมภาษณ์มาแล้วก็มาเล่าให้โยม ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่มีศรัทธา เลื่อมใสฟัง ทั้ง เรื่องของนางฟ้าแล้วก็เรื่องของสัตว์นรกเรื่องของเปรตอะไรต่างๆนี่ท่านก็ไปบนเทวโลกก็ไปเจอเทพธิดานางนี้ก็เลยถาม ว่าดูก่อนเทพธิดาท่านมีวรรณะงาม เปล่งรัศมีสว่างไสวไปทุกทิศดุจดาวประกายพฤกษ์ เพราะบุญอะไรท่านจึงมีวรรณะเช่นนี้เพราะบุญอะไรผลนี้จึงสำเร็จแก่ท่าน และโภคะทุกอย่างที่น่ารักจึงเกิดแก่ท่าน ถามเห็นสมบัติ ร่างกายสวยสดงดงามรัศมี ก็มีความงดงามเจิดจรัส ดูก่อน เทพเทพีผู้มีอานุภาพมากอาตมาขอถามท่าน ครั้งเกิดเป็นมนุษย์ท่านทำบุญอะไรเพราะบุญอะไรท่านจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองอย่างนี้ และรัศมีจึงสว่างไสวไปทุกทิศ เทพธิดานั้นก็ดีใจโยม ถูกพระมหาโมคคัลลานะสัมภาษณ์แล้วจะเล่าให้ฟัง แต่ว่าถ้าว่าเราไปเป็นเทวดาในยุคนี้นะไม่มีนะคงจะไม่มีพระโมคคัลลานะไปสัมภาษณ์แล้วท่านปรินิพพานไปแล้ว แต่นี้ท่านยังตอนนั้นท่านยังไม่ปรินิพพานในยุคครั้งพุทธกาล นางก็ดีใจ ก็พยากรณ์ปัญหาของ กรรมที่มีผลอย่างนี้ เทพธิดาแม้นั้นพยากรณ์ว่าดิฉันมีใจเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ผู้ซื่อตรงได้ถวายน้ำข้าวที่ปรุงด้วยพุทรา อบด้วยน้ำมัน และผสมด้วยดีปรีกระเทียมและรากผักชี แด่พระพุทธเจ้าผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ณอันทกะ วินทนครสถานที่ที่นางถวาย นารีผู้งามทั่วสารพังสามีมองไม่จืด ครองความเป็นมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิก็ยังไม่ เท่าเสี้ยวที่16แห่งการถวายน้ำข้าวนั้น คือคนที่สวยที่สุดโยม สามีมองเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะสวยขนาดนั้นนะมองแล้วมองอีกมองแล้วมองอีกมองแล้วมองอีกนะ อย่างนี้ คนสวยอ่ะใครๆเขาก็อยากมองใช่ไหมล่ะ แค่เดินมาบางทีผู้หญิงด้วยกันเขาก็ยังมองเลย แต่ถึง จะมีความงามถึงขนาดนั้นเมื่อไปเทียบกับนางเทพธิดานางนี้อยู่ไม่ถึงเสี้ยวที่16เที่ยว16เนี่ยแบ่ง เอา1เสี้ยวออกมาแล้วก็แบ่ง16ครั้ง แล้วก็ถอนออกมาอีก1แล้วก็แบ่งอีก16ครั้งแล้วก็ถอนออกมาอีก1แล้วแบ่ง16ครั้งทำแบบเนี้ย ไป16ครั้งแล้วไปเอาครั้งที่16โยม ลองไปทำดูนะ มันจะเป็นในลักษณะนี้เที่ยว ที่16ทำแบบนี้16ครั้ง ทองคำ100แท่งม้า100ตัวรถเทียมด้วยแม่ม้าอัสดร100คัน สาวน้อยประดับตุ้มหูแก้วมณีแสนนางก็ยังไม่เท่าเสี้ยวที่16แห่งการถวายข้าว ครั้งหนึ่ง หมายถึงถวายกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นบุคคลผู้เลิศ เพราะบุคคลผู้เป็น ยอดของทักขิเนยบุคคลผู้รับทานแล้วเป็นเหตุให้ทานมีผลมาก ไม่มีใครเกินพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บางคนบอกว่าสังฆทาน นะที่ถวายเนี่ยมีผลมากกว่าทานที่ถวายพุทธเจ้า ไม่ใช่อย่างนั้น ที่ท่านบอกว่ามีผลมากถวายสังฆทานแล้วมีพุทธเจ้าเป็นประมุขต่างหาก ภิกษุสงฆ์ภิกษุณีสงฆ์แล้วก็มีพุทธเจ้าเป็นประมุขเนี่ยจะมีผลมากกว่าถวายพุทธเจ้าองค์เดียวอย่างนี้เพราะอะไร หนึ่งในนั้นก็คือมีพุทธเจ้าด้วยแล้วก็ภิกษุสงฆ์ภิกษุณีสงฆ์ไม่ใช่ถวายทานที่เป็นสังฆทานพระในยุคปัจจุบันนี้แล้วไปเทียบกับถวายพุทธเจ้าแล้วมีผลมากไม่ใช่อย่างนั้น นะเพราะสังฆทานในสมัยก่อนเนี่ย มีพุทธเจ้าเป็นประมุข แล้วก็สงฆ์สองฝ่ายแล้วก็สงฆ์ฝ่ายเดียวมีพระเจ้าเป็นประมุข นะ ทั้งภิกษุณีสงฆ์มีพระเจ้าเป็นประมุขภิกษุสงฆ์มีพระเจ้าเป็นประมุข สังฆทานอย่างเงี้ย จึงมี อานิสงส์มากกว่าถวายพระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้นะ แต่ว่าต้องมีพระพุทธเจ้าอยู่ใน กลุ่มของพระภิกษุหรือภิกษุณีด้วย แต่ถ้าว่า เป็นการถวายทานที่เป็นสังฆทานแล้วไม่มีพุทธเจ้าเป็นประมุขเนี่ย ไม่ได้อยู่ เทียบไม่ได้ เพราะคุณของภิกษุทั้งหมดเนี่ย ไม่สามารถที่จะเทียบกับพระพุทธเจ้าองค์เดียวได้ ไม่ว่าแต่คุณของภิกษุสาวกเลยแม้แต่พระปัจเจกพุทธเจ้า100 องค์เลยนะ พันองค์แสนองค์ก็ไม่สามารถที่จะเทียบคุณของพระพุทธเจ้า ได้ นะ เนี่ยนั้นนางก็ถวาย ข้าวต้มข้าวยาคูเนี่ย กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ผลก็เลยมี มากด้วย ช้างตัวประเสริฐตระกูล เหมวตะมีงาดุจงอนไถมีสายรัดทองคำมีที่อยู่อาศัยเป็นทอง หมายถึงอยู่ในถ้ำทองนะร้อยเชือกก็ยังไม่เท่าเสี้ยวที่16แห่งการถวายข้าว ครั้งหนึ่ง ถึงแม้พระเจ้าจักรพรรดิครอบครองความเป็นใหญ่แห่งทวีปทั้งสี่ก็ยังไม่เท่าเสี้ยวที่6แห่งการถวายข้าวครั้งหนึ่ง เอาสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิเลยที่ครองสมบัติในทวีปทั้งสี่ไม่ว่าจะเป็นอุตรกุรุทวีปอุปวิทยาทวีปอปรโคยานทวีปชมพูทวีปในจักรวาลมี4ทวีปเนี่ยครองหมด แต่ไปเทียบกับทานที่นางถวายข้าวต้ม กับพระพุทธเจ้าเทียบไม่ได้ ดิฉันมีใจเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าผู้ซื่อตรงได้ถวายน้ำข้าวที่ผสมด้วยดีปลีกระเทียมและพริกไทยดังนี้ นี่ก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วก็ผลบุญให้พระมหาโมคคัลลานะฟัง เมื่อเทวดานั้นชี้แจงถึงกรรมสุจริตที่ตนสั่งสมไว้แล้วท่านพระมหาโมคคัลลานะก็แสดงธรรมแก่เธอพร้อมทั้งบริวารอย่างนี้แล้ว ก็กลับมายังมนุษยโลก กราบทูลเรื่องนั้นถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนำเนื้อความนั้นให้เป็นอัตตุปฏิเหตุเหตุให้เกิดเรื่องขึ้นแล้วก็แสดงเรื่อง ที่พระมหาโมคคัลลานะเนี่ยนำมาเล่า แก่ บริษัททั้งสี่ เทศนาก็ได้มีประโยชน์แก่ มหาชนอันนี้ก็เป็นเรื่องของ บุญกุศลแม้ว่าเรา จะ เกิดไม่ทันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ก็มีสิ่งที่เป็นตัวแทนก็คือ พระบรมสารีริกธาตุบ้างต้นพระศรีมหาโพธิ์บ้างแล้วก็เทสิกะเจดีย์ พระพุทธปฏิมาที่แกะสลักขึ้นมานี่ก็เปรียบเสมือนกับเป็น องค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทางว่าจิตของเรามีความเลื่อมใสศรัทธา เรานำ ดอกไม้ก็ดีของหอมก็ดีมาบูชา จนกระทั่งแม้การจัดข้าวนี่นะ ที่เรียกว่าบูชาข้าวพระพุทธยุคปัจจุบันนี้ที่ทำกันเนี่ยก็ มีผลมากมี อานิสงส์มากไม่มีใครสามารถที่จะนับปริมาณของบุญ ที่เกิดขึ้นนะเพราะการ บูชาบุคคลผู้ควรบูชาเหมือนกับน้ำในมหาสมุทรไม่มีใครสามารถที่จะ วัดชั่งตวงได้นะว่ามีประมาณเท่านั้นมีประมาณ เท่านี้ เพราะว่าพระองค์เป็นผู้ที่ ยิ่งด้วยคุณไม่ว่าจะเป็นศีลคุณสมาธิคุณแล้วก็ปัญญาคุณไม่มีใครเกิน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่มาร่วม สวดมนต์ไหว้พระ สรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณซึ่งเป็นคุณที่มีอยู่จริงนะก็ขอบุญส่วนนี้จงเป็นปัจจัย ให้เราท่านทั้งหลายบรรลุถึงมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุสาธุ